สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นแคคตัสหรือต้นกระบองเพชรจิ๋วค่ะ ต้นแคคตัสหรือกระบองเพชรจิ๋วนี้มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ มีจำนวนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิดเลยนะคะ และเราสามารถแยกได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด สกุลค่ะแคคตัสมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ และแต่ละสายพันธุ์ก็หน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะ บางสายพันธุ์มีรูปทรงหนามยาว หนามสั้น อย่างที่เห็นนี้ก็เป็นรูปทรงกลมค่ะ ซึ่งแคคตัสแต่ละชนิดก็มีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไป และในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานี้ ผู้คนก็หันมาปลูกเลี้ยงแคคตัสกันเป็นจำนวนมากค่ะขอแจ้งพิกัดร้านแคคตัสร้านนี้นะคะ แคคตัสที่ยามาถ่ายนะคะ ยามาถ่ายที่ร้านชาเนเจอร์คาเฟ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะคลิปนี้ยาขอออกตัวนะคะว่ายามาถ่ายตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งยาลงคลิปนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประมาณเดือนมีนาคมค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่หลงรักในแคคตัส หรือว่ากำลังมองหา หรือเริ่มที่จะปลูกแคคตัสอยู่ก็เข้ามาชมในคลิปนี้ได้ค่ะ ซึ่งแคคตัสนั้นมีทั้งทรงกระบอก ทรงแหลม มีรูปทรงแตกต่างออกไปมากมายหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ราคาถูก ราคาแพง เลี้ยงง่าย และก็มีทั้งเลี้ยงยากค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็หาปลูกเลี้ยงตามความชอบนะคะ ซึ่งเมื่อพูดถึงราคาของแคคตัสแล้วนะคะ มีตั้งแต่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ เป็นราคาหลักสิบ จนถึงหลักหมื่น หลักพัน หลักแสน หลักล้านเลยทีเดียวนะคะ วิธีเลือกซื้อนะคะ ก็เลือกตามความชอบดีกว่านะคะ เราไม่ควรที่จะเลือกซื้อต้นไม้ที่ราคาแพงนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มคิดจะปลูกนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าควรซื้อราคาไม่แพงก่อนค่ะ ต้นละหลักสิบบาทก็มีนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะที่สวนแห่งนี้มีทั้งต้นขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ มากมายละลานตาไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นบอนสีแคคตัสหรือว่าต้นไม้ประเภทอื่นๆนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นเลยค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีความสุขในการปลูกเลี้ยง สนุกกับการเลี้ยงนะคะ เริ่มตั้งแต่ซื้อต้นเล็กๆมา แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือต้นแคคตัส ก็ล้วนแล้วแต่มีการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกันออกไป และผู้ปลูกเลี้ยงได้เฝ้าดูการเจริญเติบโตนั้น แล้วก็มีความสุขในการปลูกเลี้ยงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กระบองเพชรหรือว่าแคคตัส มีรูปทรงสวยงามแปลกตามากมายเลยใช่ไหมคะ ละลานตาไปหมดเลยค่ะ ซึ่งที่ร้านชาเนเจอร์นี้นะคะ เขาจะทำเป็นโรงปลูกเลี้ยงต้นแคคตัสนะคะแบบนี้ ซึ่งต้นแคคตัสก็ต้องการแดดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โอ้เพื่อนๆดูต้นนี้สิคะ มีดอกสีชมพูค่ะ สีหวานน่ารักมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ